สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีอะไรจะมาบอก คือแบบว่าแต่งหน้าเพิ่งเสร็จใช่ป่ะ แล้วก็แบบว่าซื้อมาแล้ว อ่า <laughs> คือซื้อมาแล้ว แล้วแบบว่ามันมีความรู้สึกว่ายังไงอะเฮ้ยมันไม่มาสักทีวะ คือมันจะเลยกำหนดที่มันจะทบไปอีกเดือนหนึ่งแล้วที่จะต้องมา อันเนี้ยคือแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ตัวเองด้วยนะ นี่ อันนี้คือที่อันซื้อมา อันนี้เราจะซื้อมาลองกันก่อนนะคะ ว่ามันเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่า หรือแบบเออเราเครียดเราทำงานหนักเราพักผ่อนน้อยอะไรอย่างนี้ น่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างหลังหรือเปล่านะ มาช่วยอันลุ้นก่อนว่า ถ้ามันเป็นแบบขึ้นสองเราจะทำยังไงก่อน อ่ะ เดี๋ยวไปตรวจก่อน ขอเวลาแป๊บ อ่ะ ตรวจเสร็จแล้ว เออมัน มันเซอร์ไพรส์อ่ะ มันเซอร์ไพรส์แบบมันบอกไม่ถูกเว้ยว่ามันแบบว่า เออเราจะทำยังไงต่อ อ่ะ <laughs> มันไม่น่าพลาดแน่นอนนะ แล้วคือมัน มันขึ้นสองขีดยังไงอะเราจะแบบจะบอกตั้มยังไง จะแบบไป เฮ้ย ยื่นให้เลยมันก็มันก็ไม่ใช่เราใช่ไหม เดี๋ยวขอหาวิธีที่จะแบบว่าเอาเจ้าสองอันนี้ไปให้ตั้มก่อนนะคะ ว่าจะแกล้งเขายังไงดี แต่ในความรู้สึกอันน่ะมันก็แบบมันงงๆ มันแบบ เอ้ย มันขึ้นอย่างนี้จริงหรออะไรเงี้ย แต่เขาบอกว่าถ้าท้องตรวจตอนไหนมันก็ท้องเนี่ยตรวจประมาณบ่ายสองบ่ายสามแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปให้คุณพ่อมือใหม่เขาดูกันก่อนนะคะเพื่อนๆ ส่วนเราก็ยังอยู่ในความงงๆ แล้วเดี๋ยวดูซิว่าเขาจะงงหรือเขาจะดีใจหรือเขาจะเฮ้ยมันใช่เหรอ มันมาแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย ได้แล้วเพื่อนๆ พอดีว่าเราอะบอกตั้มว่าเรามาเข้าห้องน้ำนะคะ แต่จริงๆแล้วเรามาซื้อไอติมนี่ แล้วเราจะแบบว่าเซอร์ไพรส์ด้วยการที่เราจะปัก น้องลงไปนะคะ เดี๋ยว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 จัดระเบียบแป๊บนึง ปักแบบว่าแล้วก็เอาเนี่ยป้อนมันเฮ้ย งดดราม่าก่อนนะ ฉีดแอลกอฮอล์แล้วนะ เออ เป็นช้อนแบบใหม่อะไรเงี้ย ขอช้อนมาสองอัน แล้วเราก็หั่นอย่างนี้ก่อนนะ แล้วก็ป้อน มันจะคิดว่าอันอะเป็นโควิดเปล่าวะ เพราะมันขึ้นสองขีดอะไรเงี้ย เดี๋ยวรอดูนะคะ เพราะว่าต้องรีบกลับไปก่อน เพราะว่าบอกมันว่ามาแป๊บเดียว เพราะว่าปวดฉี่ ไปเร็วๆ เสร็จแล้วกำลังเดินไป โอ้ย รอนานปะ
เออฉี่แล้วนะ
คนมันเยอะ กินไอติมไหม ซื้อไอติมมา ถ่าย story กัน ว้า ว้าทำสไตล์ story กันถ่าย story ไอติมไงแบบป้อนไอติมกันอะเร็ว
ไอติมซื้อมาให้ใคร
ซื้อมาให้แก กินกับข้าไงอ่ะเดี๋ยวข้าป้อนตัวถือ มันจะเอาไปลงเรียวเฟรสนะ อร่อยปะ
ปกติไม่ค่อยผมซื้อกินซื้อกิน
อร่อยเนี่ย ช้อนมันเป็นแบบใหม่
เฮ้ย
อะไร
เดี๋ยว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 
ทำไมอะเอากินต่อ
อะไรเอาอะไรเอาอะไรมาให้เอาอะไรปักมา
กินต่อ
อะไรอ่ะเอ้ยอันเอาที่ตรวจโควิดมาทำไมอ่ะ
ฮะ อ๋อกูเป็นโควิด
อะไรอ่ะ
เอ้า
อันอะไรอ่ะ
ดูสิ
คืออะไรอะมองไม่เห็นน่ะโควิดเอาเอามาทำไมเนี่ย
โอ้ยอ่ากูเป็นโควิดแล้วพากูไปส่งโรงพยาบาลค่ะ เอ้า เห็นไหม
ไม่มันสองขีดอะไรก็โควิดไม่ใช่เหรอ
ที่ตรวจโควิดเป็นอย่างนี้ปะ
เอาดีๆเอาดีๆ
เออ ที่ตรวจโควิดอันนี้ที่ตรวจโควิดไปเดี๋ยวกูหาหมอเลย
เฮ้ยอันเฮ้ย เฮ้ย ท้องเหรอ
ฉี่ใส่มาแล้วน่ะแล้วก็มาป้อน
เฮ้ยอันน่าเกลียด
เอา
ลูกป่ายติมมา
แล้วไม่ฉี่แล้วจะมันจะขึ้นไหมล่ะ
เอาที่ป้อนตั้มบอกเมื่อกี้
ใช่กินไปตั้งสองสามคำ
เฮ้ย เอาดีๆท้องเหรอ
เออท้อง
เดี๋ยวก่อนเอาดีๆ
เนี่ยท้อง
จริงปะเนี่ยไปเอาไปซื้อจากไหนอะ
เอาซื้อมาสิ
จะบอกเดินไปซื้อมาเมื่อกี้
เดินซื้อมาจากบ้านแล้วตรวจตั้งแต่ที่บ้านแล้ว
ตรวจเมื่อไหร่เมื่อตรวจตอนไหนเมื่อเช้าเหรอ
ตรวจก่อนออกมาเนี่ยออกมากินข้าวออกมาตรวจมาตอนบ่ายๆเอ้า
เมื่อเช้าเหรอ อันทำคลิปปะเนี่ยเออมึงทำคลิปมึงถ่ายคลิปไว้มึงทำคลิปปะเนี่ยตัวปากกาแต้มอะเอาดีๆท้องจริงปะ
กูจะแต้มทำไมเนี่ย
เอาดีๆท้องจริงปะเนี่ย
เอาไป
มึงเอาได้ฉี่ใส่ให้กูกินใช่ไหมใส่ไอติมเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก
อัน
ฉี่ลูกแม่กับลูกก็ท่อฉี่เดียวกันไม่เฮ้ยเฮ้ยอะไรเมื่อกี้ยังบอกกูเป็นโควิดอยู่เลย
ท้องจริงเหรอ ไว้สองอันเลยเหรอ
อ้าวตอนแรกกูไม่เชื่อไง
ดีใจว่ะ
ดีใจอะไร
ปีนี้แล้วอ่ะ
อ้าว
รู้ป่ะ
ไม่รู้ จะรู้ไหมเล่ากินไอติมต่อ
อะ
เรามาตักไอติมต่อค่ะไม่เอาไม่เอา
อันแล้วมาอ่านบอกดีๆก็ได้ป่ะเอามาเอามาทำให้คนอื่นเขากินทำไมอ่ะ
ก็มันไอ้นี่ไงมันจะไม่รู้ว่าจะเซอร์ไพรส์ยังไงตอนตรวจก็ใช่เหรอวะใช่สองขีดเหรอวะท้องเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ เพิ่งรู้ว่า
เอาจะเอาจะเอาเวลาไหนไปบอกตรวจตอนอาบน้ำแต่งหน้าเสร็จ
ไม่ตอนตรวจ ไม่ตอนตรวจเขาตรวจกัน
ก็ฉี่ผ่านเลยใช่ฉี่ผ่านไปเลยเพราะว่า
มึงหลอกกูไม่ได้อ่านกล่องมันซื้อได้นี่มันเป็นโควิดหรือเปล่ะเฮ้ยดีใจว่ะ
ไปนี่ไหมไปซื้อมาตรวจใหม่ไหม
ฮะ
เดี๋ยวบอกว่า <laughs> เดี๋ยวบอกว่ากูทำคลิปเอาแล้วไปจิ้มทำไมอ่ะ
อะ กินไงเอาดีๆท้องจริงใช่ไหมเนี่ย
ท้องเลิกเลี้ยงหมาเลยนะ เลิกเลี้ยงหมาเลยนะท้องแล้ว โอ้ไม่ได้ซึ้งสั่งขี้มูก <laughs> สั่งขี้มูก